สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและท่านสมาชิกชมรมคนชอบฮีโร่ทุกคนกันด้วยนะ ในวันนี้พวกเราก็อยู่กันกับคลิปแบบสั้นๆกันอีกเช่นเคยที่ในครั้งนี้นะครับก็สั้นแบบจริงๆแล้วไม่ได้เป็นการพูดประชดเหมือนกับคลิปก่อนๆมั้ง สืบเนื่องมาจากปลายปีที่แล้วที่ผมได้ทำคอนเทนต์ที่มีความเกี่ยวข้องกับเหตุผลที่ว่าทำไมผู้คนถึงรักนักแสดง Spider-Man ในเวอร์ชั่นต่างๆ บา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 ก็ว่ากันไป หากเรานับกันในเวอร์ชั่นของยุคใหม่ตั้งแต่ในปี 2000 เป็นต้นมา นักแสดงในเวอร์ชัน live action ที่มีโอกาสได้มาสวมบทบาทเป็น Spider-Man ก็จะมีด้วยกัน 3 เวอร์ชันอย่างที่เราทราบกันว่าโทบี้แม็กไกวร์แอนดรูว์การ์ฟิลด์แล้วก็ทอมฮอลแลนด์เป็น Trinity 3ทหารเสือของแฟรนไชส์ Spider-Man แบบฉบับคนแสดง อย่างไรก็ตามในยุคศตวรรษที่ 21 แห่งนี้มันก็ไม่ได้มีเพียงแค่แฟรนไชส์ Spider-Man แบบฉบับคนแสดงนะที่ได้รับความนิยม แต่มันก็ยังมีหนัง Spider-Man อีกเวอร์ชันหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นม้ามืดประจำปี 2018 เลยนะ อย่าง Spider-Man Into the Spider-Verse หนัง Spider-Man ที่ถูกสร้างออกมาภายใต้ความดูแลของ Sony และเลือกที่จะตีความออกมาในรูปแบบของแอนิเมชันด้วยความแตกต่างและก็กลิ่นอายความแปลกใหม่จึงทำให้ Spider-Man Into the Spider-Verse นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งหนังในแฟรนไชส์ตระกูลของ Spider-Man ที่ได้รับความนิยมและก็เสียงตอบรับดีเป็นอย่างมาก ทั้งจากด้านรายได้และก็คำวิจารณ์ก็เรียกได้ว่าได้รับเสียงตอบรับจากแฟนๆดีเป็นอย่างมาก เมื่อคำวิจารณ์ดีรายได้ดีแบบนี้จะมีเหตุผลอะไรที่ทางค่ายจะปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดมือโซนี่จึงได้เริ่มสานต่อโปรเจกต์การสร้างหนังจักรวาลแมงมุมของตัวเองขึ้นมาโดยในปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับแฟรนไชส์หนัง Spider-Man แบบฉบับคนแสดง แต่มันก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้อะนะ เพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ในยุคปัจจุบันนี้ โดยในปี 2022 มันก็จะมีโปรเจกต์หนังภาคต่อของจักรวาลแมงมุมดังกล่าวนะครับ อย่าง Spider-Man Across the Spider-Verse วงเล็บ Part 1 ที่จะช่วยส่งเสริมแล้วก็ขยายความจักรวาลแมงมุมที่โซนี่กำลังจะสร้างขึ้นมา จากปัจจัยต่างๆ นานาที่ผมได้กล่าวมาในข้างต้นนี้มันจึงทำให้เรามั่นใจได้เลยนะว่าในครั้งนี้โซนี่เอาจริงเกี่ยวกับการสร้างจักรวาลแอนิเมชันของ Spider-Verse ขึ้นมา อันนำมาสู่หัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันภายในคลิปนี้อย่างเหตุผลที่ว่าทำไมคนถึงชอบ Spider-Man Into the Spider-Verse ที่ส่วนหนึ่งก็น่าจะมีผลมาจากเพนนีปาร์เกอร์ ไม่ก็เกวนสเตซี่ ภายในวันนี้พวกเราก็จะถือโอกาสนี้มาพูดคุยกันโดยผมก็ต้องขอเกริ่นไว้ก่อนเลยว่า เนื้อหาภายในคลิปดังกล่าวจะเกิดขึ้นมาจากการอ้างอิงความคิดเห็นส่วนตัวของผมผนวกเข้ากับการ research ข้อมูล ดังนั้นแล้วหากว่าในคลิปนี้ผมพูดอะไรผิดไปหรือว่าไม่ถูกใจใครก็ต้องขออภัยไปล่วงหน้าเลยนะ
One thing I know for sure, don't do it like me. Do it like you.
มาเริ่มต้นกันด้วยข้อแรกเลยก็คือความแปลกใหม่ที่แตกต่างจากหนังในเวอร์ชันอื่นๆ ก่อนจะมาถึงในปี 2018 ที่หนังแอนิเมชัน Spider-Man Into the Spider-Verse ได้มีโอกาสพังงาดเข้าสู่โรงภาพยนตร์ ก่อนหน้านั้นอย่างที่เราทราบกันดีว่าหนังแฟรนไชส์ Spider-Man ก็โดน reboot แล้วก็เปลี่ยนนักแสดงมาแล้วถึง 3 ครั้ง โดยในทุกครั้งที่เกิดการ reboot ส่วนใหญ่แล้วเรื่องราวมันก็มักจะโฟกัสไปที่เกี่ยวกับตัวละครปีเตอร์พาร์เกอร์ซึ่งเป็นสไปเดอร์แมนที่แฟนๆนั้นรู้จักกันดี ในแต่ละเวอร์ชันศูนย์กลางของเรื่องราวทั้งหมดมันจะเกิดขึ้นรอบๆตัวของปีเตอร์พาร์เกอร์แม้ว่าจะมีการ present เรื่องราวและก็การปูบริบทที่แตกต่างกันออกไป แต่ภูมิหลังของตัวละครก็ค่อนข้างที่จะเป็นสูตรสำเร็จซ้ำๆเดิมๆนะหากว่าเราไม่นับในเวอร์ชันของทอมฮอลแลนด์ที่ได้ตัดเนื้อหาส่วนนี้ออกไป นั่นก็คือการที่ปีเตอร์พาร์เกอร์เป็นเด็กเนิร์ดที่บังเอิญไปโดนแมงมุมอาบรังสีกัด หลังจากโดนแมงมุมกัดก็จะมีความรู้สึกเกเรและก็เหลิงในอำนาจขึ้นมา ตัวเขาจะเข้าไปพัวพันกับสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ส่งผลให้ลุงเบนตาย และก่อนที่ลุงเบนจะตายตัวเขาก็จะทำการพูดประโยคปลุกใจหลานว่าพลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่งนะ จริงอยู่ที่อะไรแบบนี้มันเหมือนกับเป็นภาพจำของตัวละคร Spider-Man ที่ได้รับมาจากต้นฉบับของ comic อีกทั้งยังเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญและแรงผลักดันที่ทำให้ตัวปีเตอร์กลายเป็น Spider-Man แต่ด้วยความที่เราเห็นอะไรแบบนี้ทุกครั้งที่มันเกิดการ reboot นะผมก็ต้องยอมรับได้เลยว่าแฟนๆบางกลุ่มเองก็อาจจะมีความรู้สึกว่าการเห็นอะไรแบบนี้มันก็ค่อนข้างที่จะซ้ำๆเดิมๆแล้วคนดูก็น่าจะพอเดาทางกันได้อยู่แล้วว่าหากว่าหนัง Spider-Man มีลุงเบนลุงเบนก็น่าจะไม่รอด เหตุนี้เอง Spider-Man ในเวอร์ชันของทอมฮอลแลนด์ที่ก็น่าจะรู้ว่าแฟนๆน่าจะทราบถึงปูมหลังตัวละครปีเตอร์มาดีอยู่แล้ว ก็เลยเลือกที่จะตัดเรื่องราวในส่วนนี้ออกไป แต่ในเวลาเดียวกันทางด้านของ Into the Spider-Verse ก็คาดการณ์ว่าทางผู้สร้างและก็ผู้กำกับเองก็น่าจะรู้กันดีว่า แฟนๆ น่าจะอยากเห็นมุมมองอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับตัวละคร Spider-Man ที่ไม่ใช่ปีเตอร์พาร์เกอร์กันบ้าง ด้วยเหตุนี้เองทางแอนิเมชันจึงได้เลือกที่จะโฟกัสไปที่เรื่องราวของตัวละครน้องใหม่แห่งจักรวาลภาพยนตร์อย่างไมล์ โมราเลส อีกหนึ่ง Spider-Man ผู้เป็นเด็กเส้นของ Marvel แล้วก็ยังไม่ได้มีหนังเรื่องไหนเอาเรื่องราวของเขามาดัดแปลงเป็นแบบฉบับภาพยนตร์ และการที่ไมล์มากลายเป็นตัวละครหลักของเรื่องมันจึงเปิดโอกาสนะที่ทำให้ทางตัวหนังสามารถมีการเล่าเรื่องแล้วก็วิธีการเล่าที่แตกต่างจาก Spider-Man ในเวอร์ชันอื่นๆที่มีปีเตอร์เป็นตัวละครหลัก แน่นอนว่าปีเตอร์พาร์เกอร์ก็เป็น Spider-Man ที่ครองใจแฟนๆ comic แล้วก็ภาพยนตร์มาหลายทศวรรษ แต่ในเวลาเดียวกัน Miles Morales เองก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่อยากจะลองหารสชาติเกี่ยวกับเรื่องราวอะไรใหม่ๆที่แตกต่างจากเดิมดูบ้าง และการเลือกให้เขาเป็นศูนย์กลางของเรื่องราวทั้งหมดและเป็นตัวละครหลักของแอนิเมชันเรื่องนี้ มันจึงทำให้ Spider-Man Into the Spider-Verse เป็นหนังที่เปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับทางแฟนๆผ่านเรื่องราวการเดินทางและพัฒนาการของ Miles Morales แม้จุดเริ่มจะต่างกันแต่ใจความสำคัญของการเป็น Spider-Man ก็ยังคงเหมือนเดิม เพราะพลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบและการสูญเสียที่ใหญ่ยิ่ง 2. เป็นแอนิเมชันฟอร์มยักษ์เรื่องแรกของแฟรนไชส์ Into the Spider-Verse ไม่ได้มีความแตกต่างจากหนังในเวอร์ชันอื่นๆเพียงแค่การหยิบยกเอาตัวละครอย่าง Miles Morales เป็นตัวละครหลัก อีกหนึ่งความต่างเลยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการสร้าง ที่ตัวหนังเลือกที่จะนำเสนอเรื่องราวของเขาออกมาในรูปแบบของแอนิเมชันแทนที่จะเป็นรูปแบบของคนแสดง ด้วยความที่เป็นแอนิเมชันมันจึงทำให้ Into Spider-Verse นั้นมีข้อจำกัดในการถ่ายทำรวมไปถึงการสร้างที่น้อยกว่าแบบฉบับอื่นๆที่จำเป็นต้องใช้คนจริงๆเป็นแก่นสำคัญในการสร้างซึ่งมาพร้อมกับข้อจำกัดและงบประมาณที่สูงลิ่วกันเลยทีเดียวนะหากว่าต้องการจะใส่เรื่องราวที่มีความแฟนตาซีลงไปแถมยังไม่รวมเกี่ยวกับเรื่องข้อจำกัดในการถ่ายทำนะที่บางฉากจำเป็นต้องเตรียมการมากกว่าสัปดาห์หรือบางเรื่องก็คือหลายเดือนเลยกว่าจะสร้างออกมาเป็นฉากหนึ่งได้ แต่พอหนังเรื่องนี้เลือกที่จะนำเสนอออกมาในรูปแบบของแอนิเมชันมันก็เลยทำให้มีข้อจำกัดน้อยกว่าการถ่ายทำขอเพียงแค่มีความสร้างสรรค์และก็กำลังทรัพยากรทั้งทางด้านกราฟิกแล้วก็บุคคลก็สามารถสร้างฉากที่มีความตระการตาเอฟเฟกต์ฉูดฉาดและก็ความแฟนตาซีได้แบบจัดเต็มหรือเรียกสั้นๆง่ายๆเลยก็คือใส่ความเป็นการ์ตูนอนิเมะเข้าไปได้แบบไม่ต้องเกรงใจและก็ไม่มีข้อจำกัดใดๆอีกทั้งด้วยความที่มันเป็นแอนิเมชันมันจึงทำให้เนื้อหามันค่อนข้างที่จะถูกตีความออกมาให้สามารถเสพได้ทุกเพศทุกวัยมีความย่อยง่ายดูง่ายแต่ในเวลาเดียวกันก็ยังแฝงไปด้วยข้อคิดและก็คำคมสะท้อนสังคมอย่างไรก็ตามภายนอกของแอนิเมชันเรื่องนี้มันอาจจะดูสดใสเหมือนกับขายเด็กแต่ว่าในเวลาเดียวกันเนื้อหาของมันนั้นค่อนข้างที่จะจริงจังและก็ขายผู้ใหญ่ได้เลย โดยอีกหนึ่งเครื่องยืนยันที่สำคัญที่เป็นการการันตีถึงความยอดเยี่ยมของ Spider-Man Into the Spider-Verse ในฐานะของแอนิเมชันเลยก็คือ งานประกาศรางวัลออสการ์ครั้งที่ 91 นะครับในปี 2019 ที่ผ่านมา Into the Spider-Verse ได้รับรางวัลในสาขาภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยมจากงานประกาศรางวัลในครั้งนั้น กลายเป็นอีกหนึ่งเครื่องยืนยันความสำเร็จและความสุดยอดของแอนิเมชันเรื่องนี้ในปีนั้น 3. เป็นหนังฮีโร่เรื่องแรกที่เล่นประเด็นเกี่ยวกับ Multiverse คอนเซปต์ของ Multiverse หรือจักรวาลคู่ขนานในปี 2022 นี้เป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นกระแสที่ร้อนแรงไปอย่างมาก เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง Marvel หรือ DC ก็มีการหยิบยกเอาประเด็นนี้มาเล่าภายในหนังของตัวเองทั้งนั้น อย่างไรก็ตามหากเราย้อนกลับไปในปี 2018 ที่ในตอนนั้นฮีโร่ของ Marvel ก็กำลังยุ่งอยู่กับการรับมือธานอส ส่วนทางฝั่ง DC แฟนๆ ก็กำลังบวกกับทางค่ายเกี่ยวกับความผิดพลาดแล้วก็การตัดทอนเนื้อหาใน Justice League Into the Spider-Verse เป็นหนังเรื่องแรกผู้มาก่อนกาลเลยที่หยิบยกเอาประเด็นเกี่ยวกับ Multiverse แล้วก็จักรวาลคู่ขนานมาเล่าในหนังของตนเองแบบจริงๆจังๆ หนังเรื่องนี้ไม่ได้เพียงแต่หยิบยกเอากิมมิคเกี่ยวกับจักรวาลคู่ขนานมา แต่ว่ายังนำพาพวกเราไปรู้จักกับตัวละคร Spider-Man ในจักรวาลคู่ขนานอื่นๆอีกด้วย นับเป็นครั้งแรกบนจอภาพยนตร์เลยที่แฟนๆ มีโอกาสได้เห็นผู้ใช้พลังแมงมุมมารวมตัวกันมากถึงขนาดนี้แถมเคมีของแต่ละตัวก็เข้าขากันเป็นอย่างมาก จึงทำให้ไม่แปลกเลยที่ทำให้ในตอนนั้น Into the Spider-Verse ได้รับความสนใจและก็สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆ เป็นอย่างมาก เพียงแค่ตัวอย่างแรกของหนังออกมาก็ได้กระแสความสนใจและก็ความคาดหวังของแฟนๆ ไปแบบเต็มๆ และเมื่อหนังได้เข้าฉายแล้วหนังก็ไม่ได้ทำให้คนดูอย่างพวกเราผิดหวังเพราะว่าหนังเรื่องนี้นะครับแฟนๆ ถึงกับยกให้เลยว่า เป็นตัวอย่างของหนังที่เล่นประเด็นเกี่ยวกับ Multiverse และเล่าเรื่องออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม 4. เสียงพากย์ที่ลงตัว แอนิเมชันค่อนข้างจะมีความแตกต่างกับหนังในแบบเวอร์ชันคนแสดงอยู่มากมาย โดยหนึ่งในนั้นเลยก็คือวิธีการสร้างและก็สื่ออารมณ์ออกมาผ่านทางตัวละคร เนื่องจากที่ว่าพวกแอนิเมชันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาจากคอมพิวเตอร์กราฟิก การที่จะแสดงสีหน้าอารมณ์ของตัวละครให้ออกมาเหมือนกับนักแสดงแบบคนจริงๆนะครับ มันก็อาจจะทำได้ไม่เหมือนมากเท่าที่ควร ดังนั้นแล้วสิ่งที่เข้ามาทดแทนและช่วยให้แอนิเมชันนั้นสามารถสื่ออารมณ์ออกมาได้ไม่แพ้กับหนังแบบคนแสดงเลยก็คือเสียงพากย์สำหรับใครที่เรียนเกี่ยวกับทางด้านพวกนิเทศศาสตร์และก็ทำภาพยนตร์ก็น่าจะทราบกันดีว่า ระหว่างเสียงกับภาพเสียงค่อนข้างที่จะเป็นสิ่งที่ใช้ในการสื่ออารมณ์ให้กับผู้คนได้ดีกว่า ดังนั้นแล้วหากว่าแอนิเมชันเรื่องใดมีนักพากย์ที่มีฝีมือนะครับหรือว่ามีเสียงพากย์ที่เป็นเอกลักษณ์เหมาะสมกับบทบาทมันก็จะยิ่งเป็นการช่วยให้แอนิเมชันเรื่องนั้นนะผู้คนสามารถมีอารมณ์ร่วมได้อย่างง่ายดายซึ่งก็แน่นอนว่า Into the Spider-Verse เป็นแอนิเมชันที่ cast เสียงพากย์ของนักแสดงให้ตรงกับบทบาทตัวละครได้อย่างเหมาะสม ดังตัวอย่างที่ผมจะหยิบยกมาต่อจากนี้ไป
How many more spider people are there?
It can get weirder. I just washed my hands. That's why they're wet. No other reason.
Hey guys, I'm from another dimension. I mean, another, another dimension.
Watch and learn, kid. I'll quiz you later.
Hello! こんにちは。はじめまして、よろしく。
Wherever I go, the wind follows. And the wind, it smells like rain.
ก็อย่างที่เราเพิ่งได้ฟังไปว่านักแสดงหลายคนค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีในวงการภาพยนตร์ ซึ่งพวกเขาแต่ละคนก็สามารถสวมบทบาทเป็นเสียงพากย์ของตัวละครตัวนั้นๆของตนเองที่รับผิดชอบออกมาได้อย่างดีมากๆ บางคนที่เล่นซะไม่รู้เลยนะว่าเฮียแกมาพากย์บทให้กับตัวละครตัวนั้นด้วย ข้อที่ 5 เป็นหนังที่รู้ว่าพวกเขาอยากจะเล่าเรื่องอะไร ขอออกตัวนิดนึงเลยนะว่าข้อนี้จะเป็นข้อที่ผมค่อนข้างที่จะใช้ความคิดเห็นส่วนตัวของตัวเองเป็นหลักซะมากกว่า ผมมองว่า Into the Spider-Verse เป็นแอนิเมชันที่เราต้องยอมรับในเรื่องเกี่ยวกับความฉลาดในการเล่าเรื่องเป็นอย่างมาก ทีมงานพวกเขารู้ว่าพวกเขาอยากจะเล่าเรื่องอะไร เล่าอย่างไรและเล่าให้ใครฟัง หนังเรื่องนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่ามันเป็นหนังที่มีประเด็นที่ทางทีมงานต้องการจะเล่าเยอะมาก พวกเขาอยากจะเล่าชีวิตความเป็นมาของตัวละครอย่าง Miles Morales ที่เป็นตัวละครหลักของเรื่อง อยากจะให้มันมีคอนเซปต์เกี่ยวกับ multiverse ผู้ใช้พลังแมงมุมจากจักรวาลอื่น อยากมีความสัมพันธ์แบบโรแมนติกระหว่างตัวละคร อยากเป็นหนังดราม่าครอบครัว แต่ว่าในเวลาเดียวกันก็ต้องมีความตลกเพื่อให้มันเข้ากับธีมของแอนิเมชัน คนเรียนฟิล์มส่วนใหญ่มาก็น่าจะเข้าใจกันดีนะว่า บทหนังที่มันมีประเด็นที่อยากจะเล่ามากเนี่ย หากเล่าเรื่องออกมาได้ไม่ดีหรือว่าเฉลี่ยเนื้อหาออกมามากไปน้อยไปส่วนใดส่วนหนึ่ง มันจะส่งผลต่อการเล่าเรื่องของหนังไปอย่างมาก และผลที่ออกมาแน่นอนว่ามันจะต้องไม่ใช่ผลดีเป็นแน่ และก็อย่างที่ผมได้บอกไปว่า Into the Spider-Verse เป็นหนังที่ฉลาดในการเล่าเรื่องเป็นอย่างมาก เพราะแม้ว่าพวกเขาจะมีประเด็นที่ต้องการจะเล่าภายในหนังค่อนข้างเยอะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ส่งผลต่อองค์รวมของหนังแต่อย่างใด โดยแก่นหลักของหนังนั้นเลือกที่จะโฟกัสไปที่เรื่องราวและพัฒนาการของตัวละครไมล์โมราเลสเป็นกิมมิคหรือแก่นหลักของเรื่องเลยก็ว่าได้ที่ในตอนจบคนดูจะต้องเห็นพัฒนาการของตัวละครไมล์ว่าตัวละครตัวนี้เติบโตขึ้น และในระหว่างการเดินทางทีมงานก็ได้นำเอาสิ่งที่พวกเขาอยากจะเล่าไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบโรแมนติก ดราม่าครอบครัว รวมไปถึงคอนเซปต์ของ multiverse มาเป็นแนวทางบททดสอบที่ตัวละครไมล์นั้นต้องพิชิตเพื่อรู้จักการเติบโต ในขณะเดียวกันหนังก็รู้ว่าพวกเขากำลังเล่าเรื่องให้ใครฟัง พวกเขารู้ว่าเขาควรจะโฟกัสไปที่เรื่องไหนเป็นส่วนสำคัญ และพวกเขาไม่จำเป็นต้องโฟกัสลงลึกอะไรกับเรื่องไหน เช่นอะไรที่คนดูรู้อยู่แล้วอย่างประวัติความเป็นมาของปีเตอร์พาร์เกอร์ก็ไม่จำเป็นต้องลงลึกอะไรมาก แต่อะไรที่เป็นเหตุการณ์สำคัญที่จะส่งผลต่อการเติบโตของไมล์ตัวหนังเองก็พร้อมที่จะขยี้แบบไม่เกรงใจ เพราะแบบนี้เองหนังจึงสามารถใช้เวลากับการเล่าเรื่องในสิ่งที่ควรเล่าได้อย่างไม่สูญเปล่าทำให้เหล่าบรรดาประเด็นทั้งหมดที่ทางตัวหนังอยากจะเล่าสามารถอยู่รวมกันได้อย่างลงตัวและกลมกล่อมแบบสุดๆ ซึ่งองค์ประกอบการเล่าเรื่องต่างๆนานาที่ถูกใส่เข้ามาในท้ายที่สุดแล้วมันก็เลยกลายเป็นส่วนเสริมที่สำคัญ ที่ช่วยให้แก่นสารหลักของหนังอย่างการเติบโตของไมล์โมราเลสนั้นมีมิติและสีสันมากขึ้น ข้อที่ 6 เอกลักษณ์ที่น่าจดจำของแต่ละตัวละคร ต้องยอมรับเลยว่า Into the Spider-Verse ทางผู้สร้างค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเอกลักษณ์และก็บุคลิกของตัวละคร เพราะไม่ว่าจะเป็นตัวละครหลักหรือตัวละครเสริมพวกเขานั้นก็ต่างมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่น่าจดจำ แต่ละคนมีจุดเด่นจุดด้อยความแตกต่างที่ไม่ซ้ำกันแต่ในเวลาเดียวกันก็มีจุดร่วมบางอย่างที่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นความแตกต่างทางด้านของลายเส้นเนื่องจากที่ว่าในหนังให้บริบทว่าพวกเขาเป็นตัวละครที่เดินทางมาจากจักรวาลคู่ขนานอื่น สไตล์การพูดที่สามารถสื่อถึงบุคลิกของตัวละครได้ผ่านทางไม่กี่ประโยค และวิธีการต่อสู้ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสำหรับบางตัวละคร หากเรานับกันเพียงแค่ character ภายในแก๊งของผู้ใช้พลังแมงมุม character design ของแต่ละตัวละครนั้นไม่ซ้ำกันเลย พวกเราสามารถเข้าใจแนวคิดความโดดเด่นและก็นิสัยของตัวละครได้ผ่านการแนะนำตัวเพียงแค่ไม่กี่นาที โดยบทบาทของพวกเขาจะมากจะน้อยในจุดนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าการมีอยู่พวกเขามันจะส่งผลต่อการเติบโตของตัวละครไมล์ไปถึงไหน แต่เพราะความโดดเด่นและก็โครงสร้างของตัวละครที่มีความหนักแน่นชัดเจน ต่อให้บางคนน่ะบทบาทไม่เด่นอะไร แต่ว่าแฟนๆก็สามารถจดจำพวกเขาได้ เพราะตัวละครเสริมที่ดีไม่จำเป็นต้องเป็นตัวละครที่โผล่มาแย่งซีนตัวละครหลักเสมอไปหรือโผล่มาพร้อมกับบทผู้ชวนอีหยังวะ แต่ควรเป็นตัวละครที่ถูกใส่เข้ามาเพื่อเสริมน้ำหนักของการเล่าเรื่องในแก่นหลักของเรื่องให้มากขึ้น ถึงแม้จะบทน้อยแต่เพนนีน่ารัก ขอบคุณครับ จบแยกย้าย 7. เปรียบดังจดหมายรักถึงแฟนๆ Into the Spider-Verse นับได้ว่าเป็นหนัง Spider-Man อีกหนึ่งเรื่องเลยนะที่มีการใส่ Easter egg แล้วก็ fan service เอาไว้ในหนังของตนเองมากที่สุด มีทั้ง Easter egg จากหนังภาคก่อนๆรวมไปถึง reference จากในจักรวาล comic บางอย่างก็อยู่ในฉากพื้นหลัง หรือบางอย่างก็อาจจะมาควบคู่กับการแนะนำตัวของตัวละคร หรือการมีอยู่ของตัวละครบางตัว Easter egg หรือ fan service บางอย่างก็ถูกใส่เข้ามาได้อย่างชาญฉลาดตรงที่ว่ามันไม่ให้ความรู้สึกคนดูอย่างเรารู้สึกยัดเยียดจนเกินไป เพราะว่าล่าสุดนะครับผมได้มีโอกาสดูหนังเรื่องหนึ่งที่มีการใส่ fan service เข้ามาให้กับแฟนๆ ซึ่งบทพูดบางอย่างภายในหนังเรื่องนั้นน่ะมันก็ฟังดูใจชื้นนะ แต่ว่าในเวลาเดียวกันมันก็มีความรู้สึกว่ามันยัดเข้ามาในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าที่ควร และเมื่อเทียบกับ Into the Spider-Verse ที่มีการใส่ Easter egg ในจุดที่คล้ายๆกันเข้ามานะครับผมจึงมีความรู้สึกว่า Spider-Verse นี้เป็นหนังที่มีการทำ fan service ออกมาให้กับแฟนๆ ได้ดีเลยนะ คือไม่รู้สึกยัดเยียดจนเกินไปแถมใส่เข้ามารู้สึกชื้นใจด้วยซ้ำน้อยแต่มากไม่มากแต่เรียบหรูอะไรทำนองนี้นะครับผม <laughs> โดยเฉพาะฉากที่เรามีโอกาสได้เห็นเหล่าบรรดาชุดของปีเตอร์ในจักรวาลของไมล์ที่บางอันก็แบบว้าวนี่มันชุด Spider-Man PS4 ชัดๆ และข้อสุดท้ายที่ก็น่าจะเป็นเหตุผลที่ทุกคนน่าจะเดากันได้เลยก็คือเพลงประกอบที่โคตรจะติดหู Into the Spider-Verse เป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องเลยนะที่มีการใช้เพลงเข้ามามีส่วนร่วมในการเล่าเรื่องไม่ว่าจะเป็นการที่ไมล์นั้นเป็นคนที่ชอบฟังเพลงเช่นเดียวกับอาและพ่อของเขา ที่ก็มีจุดร่วมในความสัมพันธ์เดียวกับพวกเขาเลยก็คือเสียงเพลง ส่วนหนึ่งเหตุผลที่ทางทีมงานเลือกใช้เพลงประกอบเข้ามาช่วยในการเล่าเรื่องก็เป็นการแสดงออกถึงสภาพแวดล้อมที่ไมล์อาศัยอยู่และในบางฉากก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าเมื่อมันมีเพลงมันโคตรเท่เลย โดยหนึ่งในเพลงที่ฮิตติดหูเป็นกระแสเป็นอย่างมากในช่วงของการโปรโมทหนังเรื่องนี้เลยก็คือเพลง Sunflower ที่หนังนั้นก็เอามาใช้ในการโปรโมตตัวหนังรวมไปถึงเป็นเพลงโปรดของไมล์อีกทั้งเนื้อหาของเพลงก็ยังสามารถใช้สะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างไมล์และก็เกวนได้อย่างลงตัว และเมื่อมันผนวกเข้ากับทำนองและจังหวะที่ติดหู ก็เลยทำให้เพลง Sunflower กลายเป็นอีกหนึ่งภาพจำของแอนิเมชันเรื่องนี้ไปโดยปริยาย Then you left in the dust, the sunflower, you're the sunflower. I don't know what I mean to matter. โซนี่ลิขสิทธิ์มันโคตรแรงเลยคือลงปุ๊บโดนปั๊บดังนั้นแล้วรับไปเพียงแค่ความรู้สึกของผมกับ feeling ก็น่าจะเพียงพอแล้วเนอะ สำหรับเนื้อหาภายในคลิปนี้ผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เลย หากว่าผมพูดอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยไปณที่นี้เลยนะ ตอนนี้ผมเองก็ไม่รู้แล้วเหมือนกันนะว่าค่าเฉลี่ยของคำว่าคลิปสั้นๆของช่องผมตอนนี้มันคือ 16 นาทีแล้วเหรอ ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เหมือนจะเริ่มไม่สามารถกลับไปเขียนสคริปต์แบบคลิป 10 นาทีได้เหมือนแต่ก่อนแล้วเหมือนกันนะ อันนี้ขอเมานิดนึง และสำหรับท่านสมาชิกคนไหนที่ชอบ Spider-Man Into the Spider-Verse เหมือนกับผมนะครับก็อย่าลืมมาออกความคิดเห็นกันได้แล้วก็พูดคุยกันในคอมเมนต์อีกเช่นเดิมเลยนะว่าเพราะอะไรคุณถึงชอบแอนิเมชันเรื่องนี้ นึกถึงจักรวาลฮีโร่นึกถึง Hero Verse ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน Ciao.